นิกกี้เจอนุ่นทีไรก็ต้องมีหยอกกันสักหน่อย
สวัสดีครับน้องคนสวย
มีแฟนแล้วค่ะ
ผมรวยนะครับ
หมายถึงเพื่อนเราอะมีแฟนแล้ว เราอะโสด รวยเหรอคะ
ครับ
ไหนขอดูเงินในบัญชีหน่อยได้ไหมคะ ห้าร้อยเนี่ยนะรวย
ครับ ผมชื่อรวยครับ นายรวยครับ
พ่อไมโครเวฟของแท้ น่ารัก เท่อบอุ่นมาก
ไปเอาปีก ปีกกินอะไร ปีกนะ ไป น่องมา ใครกินหมดมาเติมได้ ใครกินหมดก่อนมาเติมก่อนมาลมเย็นมากนะครับสบายนะครับ มาต่างจังหวัดที่ปกติไม่ค่อยได้มานี่ก็มาก็ชอบเนี่ยเดี๋ยววันหลังก็มาทีมงานมาบ้างแล้วครับเอากินอะไรดีเพื่อน ใครก่อนดี หมูก่อนไหม กินแล้วให้เพื่อนบ้างมา อย่าแย่งกันนะถ้าแย่งกันโกรธเลยนะ ถ้าแย่งกันคือเลิกให้ไก่เลยวันนี้จบเลยที่แย่งกันเข้าใจป่ะ แย่งกัน
พาชมโมเมนต์อัปเดตล่าสุดของเปียโน สวยสุดปังเลยทุกคน
Wow!